สวัสดีค่ะ แพนนะคะ จาก Sukjai Astro ค่ะ วันนี้เนี่ยก็อยากจะมาแชร์ประสบการณ์สั้นๆค่ะสำหรับสิ่งดีๆที่ศาสตร์ฮวงจุ้ยมีให้นะ เรื่องแรกค่ะ ที่อยากจะพูดเลยก็คือเรื่องโต๊ะทำงาน โต๊ะทำงานเนี่ยนะคะฮวงจุ้ย101เลย ก็คือจะต้องห้ามรกค่ะ ความรกเนี่ยมันถือว่าเป็นชัยภูมิที่ไม่ดี แล้วมันก็จะทำให้พลังงานที่ไม่ดีเนี่ยมันเข้ามาค่ะ แล้วมันก็จะทำให้ดาวในจุดนั้นนี่ไม่ว่าจะเป็นดาวดีดาวเสียใดๆก็ตามเนี่ยส่งผลในทางที่ไม่ดีทั้งหมด นะ เพราะฉะนั้นการที่เราทำให้โต๊ะทำงานเราเรียบร้อยเนี่ยมันถือว่ามันเป็นหลักชัยภูมิที่ดี แล้วมันก็จะทำให้ดาวหรือพลังงานที่อยู่ในจุดนั้นเนี่ยมันส่งผลในทางที่ดีค่ะ ซึ่งมันก็ทำให้เราสามารถที่จะระเบียบความคิดอะไรได้ดีมากยิ่งขึ้นในเวลาที่เราทำงานมีสมาธิมากขึ้นใดๆนะ แต่ยิ่งกว่านั้นค่ะ การที่เราหันหน้าโต๊ะทำงานไปในทิศทางที่ส่งเสริมดวงชะตาของเราแต่ละคนเนี่ย มันจะทำให้เราสามารถที่เราจะรับพลังงานที่ส่งเสริมตัวเราเข้ามา ส่งผลให้เราเนี่ยทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ แล้วก็เกิดผลลัพธ์ของการทำงานเนี่ยที่ดีมากยิ่งขึ้นค่ะ วันนี้ก็อยากจะแชร์สิ่งเล็กๆนิดนึงที่ได้เคยทดลองกับตัวเองแล้วอะพบว่ามันเปลี่ยนความรู้สึกของการทำงานไปเลยนะ คือก่อนหน้านี้เนี่ย โต๊ะทำงานของฉันเนี่ยหันไปในทางทิศเหนือ นะคะ ซึ่งตอนหลังเนี่ยมารู้ตอนหลังว่ามันเป็นทิศของธาตุที่เราไม่ชอบ ทิศเหนือเนี่ยมันเป็นพลังธาตุน้ำค่ะสำหรับตัวเราเนี่ย เป็นคนธาตุทองนะเพราะฉะนั้นธาตุน้ำเนี่ยมันสำหรับคนธาตุทองมันคือธาตุถ่ายเท ซึ่งในกรณีที่เราไม่ชอบธาตุถ่ายเทเนี่ยมันก็จะแบบว่าออกแนวนั่งแล้วมันก็กระทบว่าแบบ นั่งแล้วก็เพลินๆถ่ายเทออกนอกเรื่องไม่ค่อยโฟกัสอะไรอยู่กับงานฟุ้งไปเรื่องนั้นเรื่องนี้เนี่ยผลก็คืองานมันก็จะเสร็จช้าลง แล้วมันก็จะความโฟกัสในการทำงานเนี่ยมันไม่ค่อยดีใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย แต่บอกไว้อย่างหนึ่ง ว่าถ้าสมมติว่าใครเนี่ยที่ธาตุถ่ายเทในดวงให้คุณเนี่ยเราสามารถที่จะหันหน้าโต๊ะทำงานไปทางทิศที่เป็นธาตุถ่ายเทของเราได้นะ เพราะว่าทิศนั้นเนี่ยมันจะกลายเป็นว่าส่งผลดีไปทำให้ขยันขันแข็งถ่ายทอดสิ่งดีๆออกไป มันไม่ใช่ว่าธาตุถ่ายเทเนี่ยมันจะไม่ดีสำหรับทุกคน แต่ทีนี้มันก็ต้องดูดวงแต่ละคนด้วย แต่สำหรับเราเนี่ยโอเคธาตุถ่ายเทมันไม่ดี นะ คราวนี้พอเราเริ่มมาศึกษาฮวงจุ้ยเนี่ยแล้วเราก็มาทดลองใช้กับตัวเองเนี่ย คือเราอะชอบธาตุทอง เพราะฉะนั้นธาตุทองเนี่ยมันก็ต้องเติมเพื่อเสริมพลังชีวิตใช่ไหมคะ แล้วคราวนี้ทิศที่เป็นตัวแทนของธาตุทองก็คือทิศตะวันตก คราวนี้ก็เลยลองตัดสินใจที่จะปรับโต๊ะทำงานหันหน้าไปทางทิศธาตุทองดู ปรับหน้าโต๊ะเนี่ยไปทางทิศตะวันตกให้เราหันหน้าไปเพื่อที่จะรับพลังงานของธาตุที่เราชอบเข้ามาเวลาที่เรานั่งทำงานใช่ไหมคะ ไม่ได้ปรับอะไรเยอะเลยนะ ก็แค่หันหน้าโต๊ะไปทางทิศตะวันตก แล้วก็เสริมด้วยของมงคลเล็กๆที่มันเสริมธาตุทองอะค่ะ อย่างเช่นโคมไฟโลหะสีทอง นาฬิกาทรายสีทอง อะไรนะกรอบรูปสีทองอย่างเงี้ยเพื่อที่จะช่วยกระตุ้นพลังของธาตุทอง ปรากฏว่ามันเกินคาดนะวันแรกที่เรานั่งทำงานมุมเนี้ย รู้สึกเลยว่าสมาธิทำงานการทำงานเนี่ยมันดีขึ้นแล้วก็สมองเนี่ยมันโฟกัสง่ายขึ้น ทำให้รู้สึกว่ามันความลังเลมันลดลงมีความรู้สึกว่ามั่นใจในการทำงานมากยิ่งขึ้น งานที่ต้องใช้สมาธิงานเขียนงานวางแผนใดๆเนี่ยทำได้ดีขึ้นแล้วก็เสร็จเร็วขึ้นค่ะ อันนี้คือสิ่งที่ได้ทดลองกับตัวเองมาแล้วก็เห็นผลกับตานะบางครั้งเนี่ยการที่เราเปลี่ยนพลังงานรอบตัวเนี่ยมันเริ่มต้นง่ายๆค่ะแค่เปลี่ยนทิศที่เราหันหน้าไป ถ้าเรารู้ว่าตัวเราเนี่ยต้องการธาตุอะไรเราชอบธาตุอะไรธาตุอะไรส่งเสริมทำให้ เราเนี่ยดีขึ้นก็อย่าลองนำทิศของธาตุนั้นมาใช้ดูนะคะเพราะว่าสิ่งเล็กๆเนี่ยมันอาจจะกลายเป็นพลังงานใหม่ที่ผลักดันคุณขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งก็ได้ ถ้ามีท่านใดที่รู้สึกคล้ายๆกันเนี่ยก็แชร์กันได้นะคะ ถ้าอยากเรียนรู้วิธีการจัดฮวงจุ้ยแบบเข้าใจง่ายและใช้ได้จริงอย่าลืมกดติดตามสุขใจแอสโตรค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ